สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาพบกับรายการ
แปดเก้า รีวิว
ครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวกิจกรรมอะไรครับพี่ จี เอ็ม Moss ครับ
ครับ วันนี้จะมารีวิวกิจกรรมล่าชิ้นส่วนจิ๊กซอว์กันนะครับ กิจกรรมล่าชิ้นส่วนจิ๊กซอว์นี้กติกาก็ง่ายมากเช่นเดิมนะครับ เพียงแค่เล่นเกมใดก็ได้ครบทุกๆสิบเกมนะครับ จะได้รับหนึ่งสิทธิ์สุ่มชิ้นส่วนจิ๊กซอว์นะครับผม เงื่อนไขของกิจกรรมนี้คือ ต้องมีผู้เล่นในห้องสามคนขึ้นไปนะครับ และเฉพาะป๊อกเด้งต้องมีผู้เล่นในห้องห้าคนขึ้นไปครับ และ auto mode มินิเกมไฮโลไม่นับผลนะครับ กิจกรรมนี้จะหมดเวลากิจกรรมวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับผม เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า ครับ จิ๊กซอว์เนี่ยนะครับ มีทั้งหมด เก้า ชิ้นส่วนนะครับ ถ้าผู้เล่นสะสมได้ครบ จะสามารถแลกรางวัลได้ทันทีครับ ครั้งละ ห้าแสน โก ได้ไม่จำกัดรอบ ยิ่งเล่นมาก ยิ่งได้ชิ้นส่วนมากนะครับผม และก็ยังมีชิ้นส่วนที่สิบนะครับ เป็นชิ้นส่วนพิเศษครับ ถ้าผู้เล่นเปิดชิ้นส่วนแล้วได้ชิ้นส่วนพิเศษนี้จะสามารถใช้แทนชิ้นส่วนที่ขาดได้ เช่น ถ้าผู้เล่นมีชิ้นส่วน หนึ่งถึงแปด แล้วแต่ยังขาดชิ้นสุดท้ายอยู่นะครับ ก็จะแลกรางวัลได้ทันทีเลยครับ และจะได้รับรางวัลเพิ่มจากชิ้นส่วนพิเศษด้วยนะครับ สองล้าน รวมเป็น สองล้านห้าแสนโกเลยครับผม และเมื่อสิ้นสุดกิจกรรมนะครับ ชิ้นส่วนที่เหลือทุกๆสิบชิ้น ระบบจะทำการแลกเป็นโกให้ ร้อยเค ด้วยนะครับ แต่ผู้เล่นต้องเข้ามารับหลังจบกิจกรรมในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ตั้งแต่เวลาเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน ภายในวันที่ สิบสอง เท่านั้นนะครับผม
เอาละครับก็มาเล่นเกมกันได้เลยนะครับ อย่างที่ จี เอ็ม Mod บอกนะครับ สิบ เกมก็คือไม่รวมว่าเราต้องเล่นเกมเดียวรวดนะครับ ก็สามารถเล่นค้างจากเกมอื่นได้ใช่ไหมครับพี่ จี เอ็ม Mod ครับผม
ใช่ครับ เรามาลองเล่นไพ่แข่งกันก่อนนะครับ
ครับผมเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูสองตานะฮะ แล้วก็ที่เหลือน่าจะไปเกมป๊อกเด้งต่อเลยนะครับผม โอเค นี่คือเร่งให้ดูเหมือนเดิมนะครับ กลัวผู้ชมจะเบื่อกัน เพราะว่ากิจกรรมอธิบายให้แล้วนะครับ เสร็จสับนะครับผมก็มาที่เกมสามนะครับ เริ่มเกมใหม่ที่เกมป๊อกเด้งก็จะแต้มนับเกมรอบที่เท่าไหร่เนี่ยก็คือจะนับต่อจากเกมที่แล้วเลยนะครับ
ครับ ไม่ต้องชนะก็ได้นะครับ แพ้เสมอหรือชนะ ยังไงก็นับรอบครับผม
ครับ แค่สิบรอบเท่านั้นก็จะได้สิทธิ์สุ่มชิ้นส่วนจิ๊กซอว์นะฮะ พูดยากจริงๆไหนผู้ชมลองพูดตามนี่ครับ ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ พูดเร็วๆรัวๆได้ไหมครับพี่จีมอส
ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์
โอเคครับ ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับผม นะฮะ ตามนี้เลยก็เดี๋ยวจะกอให้ดูเร็วๆนะครับ หมดสิบรอบก็จะขึ้น score message เป็น pop-up เหมือนเดิมนะครับ ตาที่เก้านะครับ จะครบตาที่สิบแล้วนะฮะ โอ้โห จัดไปห้าแต้มกินเจ้าไปตอนนี้ ครบรอบที่สิบก็จะขึ้นอะไรนะครับพี่มอส
ขึ้น scroll message ครับว่ายินดีด้วยคุณได้รับชิ้นส่วนจิ๊กซอว์แล้วครับหนึ่งชิ้น
โอเคนะครับ ทุกๆสิบเกมอย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมมาเดี๋ยวจะไปสุ่มให้ดูกันแล้วนะครับ ก็มาที่แจ้งเตือนแล้วก็ประกาศเกมแล้วกดเข้าร่วมครับ นะฮะ เดี๋ยวจะเรียก cursor เมาส์ออกมาที่เป็นนิ้วชี้ โอเคนะครับ สุ่มแล้วหนึ่งครั้ง
ครับสุ่มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะขึ้นสีนะครับนี่ครับได้ชิ้นใหม่แล้วครับผม
เหลือสุ่มอีกสองครั้งครับ
กดเลยยังไม่ได้ครับ เรียบร้อยครับได้ชิ้นส่วนพิเศษด้วยนะครับเนี่ย
ชิ้นส่วนพิเศษทำอะไรได้ครับพี่จีมอส
ได้รางวัลเพิ่มสองล้านครับ เป็นสองล้านห้าแสนโกเลยครับผม
ตามนี้เลยนะฮะ ตามนี้ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับ นะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามช่อง YouTube
เล่นแปดเก้าครับ
ก็มีปัญหาอะไร inbox มาได้ที่เพจ Facebook
เล่นแปดเก้าเช่นกันครับ
ครับผมอย่าลืมมาเล่นกิจกรรมเยอะๆนะครับ กิจกรรมหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ
ครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ